นี่คือรถไถงานนาที่น่าใช้งานมากครับ ดีไซน์ดูดีเลยครับ เพลาหน้าเป็นเพลาตั้งระบบปิดประกบบนประกบล่างครับ ลูกหมากคันชักอยู่สองฝั่งเลยนะครับ ดุมแยกห้องกับคานต่างหากครับ ไม่ได้ไหลหากันหมดครับ ช่วงล่างแบบนี้ลงนาน้ำได้สบายเลยครับ เครื่องยนต์ขนาดใหญ่ครับ 4 สูบ 2,836 ซีซี แรงบิดอยู่ที่ 175 นิวตันเมตรที่รอบ 1,400 ครับ ส่วนนี้ก็คือปั๊มลมครับ มีถังลมอยู่ด้านหลังครับ ต่อสายลมใช้งานได้เลย นี่ครับ เปิดตรงนี้นะครับ นี่ก็จะเป็น copper valve ครับ เสียบน้ำมันไฮดรอลิกได้ 2 จุดเลย แบกน้ำหนักที่ปลายแขนยกได้ 1,200 กิโลกรัมครับ เหลือๆครับกับการใช้งานในบ้านเราครับ โซ่ข้างไม่มีครับ แต่เป็นกระบอกแบบ stabilizer ชุดหูลากเทรลเลอร์ลากอุปกรณ์ครับ ลอดมาจากใต้ท้องครับ นี่ดีเลยนะครับแบบนี้ ระบบยกเป็นแบบกระบอกไฮดรอลิกนะครับ แจ๋วเลยนะครับแบบนี้ ตัวนี้มี auto draft ในตัวให้ด้วยนะครับกรองอากาศเป็นแบบกรองเปียกครับ ล้างทุก 200ถึง300 ชั่วโมงครับ ด้านบนก็เป็นกรองดักฝุ่นครับ มีตัวเป่าลมออกในตัวครับ ออกตรงนี้นะครับ ตู้แอร์เป็นกระจกตัดแสงพิเศษนะครับแจ๋วเลยนะครับ ขึ้นลงง่ายสะดวกสบายครับ มีบันไดให้2ขั้น PTO มี 2 รอบครับ ระบบคลัตช์คู่ครับ เหยียบคลัตช์ไม่หยุดหมุนครับ ตัวนี้ก็จะเป็น low high ครับ เดินหน้าถอยหลังต้องหยุดรถนะครับ เหยียบคลัตช์ทุกครั้งที่เปลี่ยนเกียร์ครับ 1 2 3 4 ไม่ต้องหยุดรถครับผม ห้องโดยสารกว้างโออานั่งสบายครับนี่ครับ มีม่านบังแดดให้ด้วยครับ